อ่ะสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง วันนี้
ไปดีไปดีนะ
พากันไปย่างตลาดเนาะพี่น้องไปหาซื้อแนวกินอยู่ตลาดเช้า บ้านคำแปง เนี่ยก็ว่าสิเอารถจักรไปหั่นแหละก็บ่ไกลปานใดแต่ว่าอากาศมันหนาวเนาะยามมื้อเช้าพี่น้องก็เลยเอารถใหญ่ไป
แม่น
เป็นหวัดแต่ช่วงนี้ก็เลยหนาวก็เลยถือโอกาสสิไปถ่ายคลิป ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำเนาะถ่ายเอาบรรยากาศ ตลาดยามเช้าๆว่าช่วงหน้าหนาวนี่เพิ่นได้ขายอิหยังแหน่เพิ่นมีอิหยังแหน่มาขายเนาะช่วงหน้าหนาวนะ ในตลาดเช้า ก็ไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะพี่น้อง ว่า ไปเบิ่ง
ละสบายดีเนี่ย ไปที่ป่าลุงนะไป ไปไป โอ้ยนาคือบูแท้ พากระตื่นแต่นอนเนาะคิง เป็นหวัดเด้อเนาะ เบากระเสียงแบบว่าเนอๆว่าทุกคนเนาะพี่น้องเอ้ย
อ่า
ลมหนาว เป็นหวัด ทั้งแม่ทั้งพ่อ ยังแต่ลูกสาวบ่ทันได้เป็น ปิดปากเลย
จะคลิปเรื่องที่เอาลง <laughs> รถเนาะว่าเรื่องรถนะพี่น้อง ที่มันมีปัญหาคลิปนั้นก็คนเบิ่งหลายเนาะ สามสี่แสนสี่แสนกว่าพู้นพี่น้องเอ้ย
จนตกใจเนาะ
ก็ขอบใจขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆเนาะเพิ่นก็เม้นมาบอกจังซั่นจังซี่ ก็ขอบใจขอบคุณหลายๆเด้อ
ส่วนหลายเพิ่นก็เตือนหั้นแหละเป็นห่วงเนาะ
ไปพี่น้องเอ้ยไปพ้อกันอยู่ตลาดพู้นแหละ วันนี้ก็มาฮอดตลาดแล้วพี่น้อง จักมีหยังขายแหน่ ไว้ สิซื้อหยังล่ะมากิน ยามนี้ผักหลายอยู่ดอกยามนี้พี่น้อง พี่น้องผัก พริกไทยก็มี
ยัง
เสียงเพลงไหม
ซื้อผักกะเหล่าก่อน
ฮะ
ผักกะเหล่าก่อน ให้พอเราบอกว่าเห็นผักกะเหล่าซื้อเราเลย
ผักกะเดา
กระเดาผักกระเดามาตะพัดมาตะพัด
หาหอย
รับประกันบ่บ่เน่าแม่นบ่ นี่แน่บ่
จานเท่าไหร่นี่ สิบห้า
ได้ได้โลเนาะโลหนึงก็หกสิบ
อืมไปไปลูกไป
ผักกะเหลาโล
ผักกะเหล่าไว้กินกับป่นพี่น้อง
สี่สิบห้า เอาไปทำอันนั้นแต่ทุก ก้อนห้าสิบห้าเนาะ ผักกระเดาเด้อผักกระเดาเด้อมาตะพัดมาตะพัด เอามาเบิ่งมีใบบ่ใบ
เท่าไหร่ หกพันห้า
เองกับบ่มีคือกันได้บัด
เสียงเพลงลั่น
ดอกยังบ่ทันอยากบานปานใด
บัดเดียวน่ะไปหา
โดย
เอ้ย
โดยโดยจะนำแม่พาไปดอกคุณอยู่พุกก็มี
อิหยัง ไป
ไปย่างย่างย่างก่อนย่างไปทางพุก่อน
เฮ็ด
สิบเจ็ด
ดอกอิหยังนี่
ดอกไข่มาตรพัน แซ่บแซ่บเลย
เออ
เอากินดอกไข่นะเซ่ฮะ
เอาไว้กินกับอันนั้นลาบปลานี่
เออกินกับลาบปลาข้าวบาเซ่
เออ
ซอยนี้พี่เอ้ย
จักสิไปกินกับหยังมันหลับปากเอาไว้
นี่ปลา ปลาสิบพันอันนี้สองพันนั่นก็ลาบไร
หนู
ห้าสิบสอง
เนาะเบิ่ง สมพัก ตัว หนูอิหยังวะนี่ โอ้หนูหวาย
<laughs> ดอกได้หลายตัวหนึ่งนะ
โอ้
สี่ได้บ่
เฮ้ย เฮ้ย หนูน่ะก็มี
เอ้า ใส่ดีๆสิ
หนูผูก
หนูหลายเนาะ สิไปใส่สัวเขียดปะผักชี
มัดเท่าใด
สามารถสองค่ะ
สามหมื่นสองพัน ตลาดก็ สิมีประมาณนี้พี่น้องเอ้ย
ปลาไม่กินค่ะ
ถ้ามาช่องพันก็ทานทงข้าวหอมปองก็ทำมาช่อง
ปลาอิหยังนี่
ปลาโผ
อือ
ไม่ได้
เออกบ
โอ๊บโอ๊บ
เห็นมึงลองโลดถ้ามันบุบหัน
ส่วนหลายสิผักหลายพี่น้องเนาะ พวกผักพวกอะไรหลาย
แม่น แต่ผัก
ไม่อิหยัง
สามถุง
อ๋อแมงจีซอน หอยอิหยังวะ
ของแท้ญาติอีนั่นอามาอีกจักบ่
อาหารทะเล
อืม
ผักหลายใช้สิละอิหยังแหน่แนวกิน สิหลาย
เอาอิหยัง
เอาอิหยัง
หึ ใส่เอาหยัง
ขนมแม่นน้องพิง จักสิซื้อหยังพี่น้องจักสิกินหยัง อ่ะตอนนี้ก็
แซ่บบ่ลูก
ให้น้องพิงจักได้หยังมากินเนาะ
<laughs> ได้ก้อย เป็ดกับซุปหน่อไม้ อันนี้ในบักถั่วไปอันนั้นขุดคุ้มไว้
เอาไปปลูกเนาะ
เออสิเอาไปปลูกขุดคุ้มไว้อยู่นะอันยังบ่ทันปลูก
ไป
ปะ
เมื่อมันเมื่อก็สิออกมาหน้าเมื่อกินข้าวอยู่หน้าพุ่นแหละพี่น้อง
บ่มีหยังหลายดอกตลาด เออ
เพราะว่าซื้อแนวกิน แบบสำเร็จรูปเมื่อเลยเนาะเพราะเขาก็มีขายคือกัน
อืม ตอนเพลก็คือสิเอาเขียดแต่ไปซั่ว
อืมไป
ปะ ขึ้นรถดอก
ตลาดก็มีประมาณนั้นพี่น้องเอ้ยก็ของขายก็
คนก็บ่หลายดอกคน
ส่ำที่เห็นนั่นแหละมีแต่ผักแต่หญ้าส่วนหลาย
เพิ่นเฮ็ดอิหยังเดะอันนั้นไปเบิ่งเพิ่นเรียกของ
<laughs> เพิ่นเฮ็ดหยัง เออเขามากินอยู่นี่เนาะ เอาอะไรของหลายเนาะ ไป นักเลงไว้ซ่าเอาพี่น้องเลย พี่น้องมาถ่ายเนี่ย เห็นว่าเราไปเราไปตลาดมาใช่ไหม เราก็เลยของมากิน หมากไม้หมากตอก <laughs> ยังละ ไปเมื่อเมื่อ <laughs> เราจะกินยี่กันเลยเนี่ย ตอนนี้ก็ตัดภาพหน้าเนาะพี่น้อง <laughs> มาแต่ตลาดกะ มานะเลย ไปปะไปหากินข้าวกินข้าวเช้าก่อนพี่น้องจังลงเฮ็ดเวียก ลงไถนาต่อ ข้าวก็บ่ทันออก หว่านไปกะ จักสิได้กินได้อยากจักบ่
เป็นเงียเงียไม่กระตาบกัน เขาก็บอกว่าเอกครั้งหนังที่เขาว่า
พู้น กินข้าวพิงแดดเนาะพี่น้อง แดดยามเช้า
อากาศหนาวมา
กินข้าวพิงแดดพิงแดด
มาไป
มันจั่งอุ่นเอ้า
กินอยู่ว่าเจ้าค่ะ กินขนมเด้อ
กินกิน อาหารกะ ซุปหน่อไม้ นี่ก็
ลาบเป็ด
ลาบเป็ดกับต้มเนาะ ต้มนี่นะต้มซี้นบ่ ต้มเครื่องในมันอืมชิม อืม กินข้าวแล้วพี่น้อง
มาพีพีมาสดเบื่อให้ไว้จะสินั่งหันบ่
กินเงินปลาลูกกินข้าวเลยล่ะ
เอ็มปลาดุงกินข้าวแน่
เป็นยังไงก็บ่สบายดีปลาลูกเลย อ่ะกินกินกิน บ่มีค่าตั้งกล้องก็ยัง แผ่น ซุปหน่อไม้พี่น้องเอ้ย ซุปหน่อไม้อยู่ลาว
ซุปหน่อไม้ มาเสร็จเนาะ
ง่า ง่า
อืม อีหยังอีหยังอีหยัง
มะเขือ
เฮ็ดคือคนบอกว่าจำเป็นเนี่ย
เอาพี่น้องเรียกกินข้าวโตกินข้าวเช้ากันนะพี่น้อง ตอนนี้ก็กินข้าวอิ่มแล้วเนาะพี่น้อง ได้เวลาลงไถนาต่อ
สบายดีป่าลู
โอ
ก้
เอาเลยงามเอางาม สบายดีไหมงาม
ป่าอายุ
อีกจะอ่อนนี่พี่เน้น
สุดมาน่ะคืองามแต่เนาะ อาบน้ำแต่เช้า
อ่าปิดคลิปนั่นนี่บอกไปลูกฝากกดไลค์กดติดตามหน่อยเด้อ
ปัดจะใส่ก็ติดตามป่าลูกในเด้อ
กดติดตามน้ำคิงหน่อยเด้อว่า
ก็ติด ก็ติดตามหนับเตียงในเด้อ
ขอบใจขอบคุณหลายๆ
แบบใส่แบบกินไม่หลาย
สุดจ้านำจุดนี้
จุดตา
สบายดี
สบายดี
อืมพบกัน อี พี หน้า